เมื่อ 3 ปีที่แล้วได้มีการรวมกลุ่มหารือเพื่อที่จะปลูกโกโก้ในพื้นที่จังหวัดยะลาและก็จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็เลยมีการจัดตั้งชมรมเกษตรโกโก้ จังหวัดชายแดนภาคใต้ก่อน หลังจากนั้นก็ได้ประชุมขับเคลื่อนแต่ละอำเภอ แต่ละพื้นที่ที่มีผู้สนใจจะปลูกก็รวมกลุ่มสมาชิก แล้วก็แต่งตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน โดยใช้ชื่อว่าวิสาหกิจชุมชนเกษตรนวัตกรรมลุกมันฮอย Kimhuntx ซึ่งเป็นชื่อที่เหมือนกับชื่อโรงเรียน เนื่องจากว่าสำนักงานวิสาหกิจก็จัดตั้งที่โรงเรียนลุกมันฮอย Kimhuntx อำเภอยะหา จังหวัดยะลา ก็เลยได้ก่อตั้งขึ้นมา จุดเริ่มต้นก็คือปลูกในโรงเรียนแห่งนี้แหละ ก็คือวันที่ 5 พฤษภา 2563 เป็นวันแรก เป็นต้นแรกที่เราปลูกในพื้นที่ของโรงเรียน มีการแปรรูป แปรรูปพื้นฐาน และก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ โดยวิสาหกิจชุมชนได้ทำตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และก็ปลายน้ำ
กะนารินแดแกนะคะ ก็คือเป็นกลุ่มสตรีของกลุ่มโกโก้กีตอค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือการผ่าผลสด แล้วก็แกะเมล็ดออก หลังจากนั้นก็เราก็เอามาหมัก ก็หมักเนี่ยก็คือประมาณ 7 วัน แล้วก็หลังจากหมัก 7 วันแล้วก็คือเอามาตาก วันตากเราก็ต้องตากประมาณ 7 วันเหมือนกัน แล้วก็เอามาอบเพื่อที่จะทำการแปรรูป ก็คืออบเสร็จแล้วเราก็ทำการกะเทาะเปลือก แล้วก็เสร็จแล้วก็ทำการรีดน้ำมัน เสร็จขั้นตอนการรีดน้ำมันก็คือการบด แล้วก็ทำผลิตภัณฑ์ให้เป็นผงโกโก้ แล้วสำหรับชาแล้วก็เราก็บดเหมือนกัน ขั้นตอนเหมือนกัน ก็คือเอาจากเมล็ดที่เราแกะเมื่อกี้ มันจะมีเมล็ดโกโก้ส่วนหนึ่ง แล้วก็จะมีเปลือกโกโก้ส่วนหนึ่ง แล้วก็เอาเปลือกโกโก้ตัวเนี้ยมาทำเป็นชาค่ะ